สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเจอกับน้องปริมชนิดคณิตสสวท ชั้นป .6 ประจำปี 2561 กันนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาต่อกันในข้อที่ 6 เขาบอกว่าแม่มีส้มและแอปเปิลอยู่จำนวนหนึ่งนะคะ แล้วก็แบ่งส้มจำนวน ครึ่งหนึ่งเนี่ยให้กับนนท์แล้วก็ครึ่งหนึ่งให้กับแนนนะคะ แสดงว่าแบ่งให้ทั้งสองคนเนี่ยเท่ากันเลย แล้วก็แบ่งแอปเปิลนะคะ ก็คือเหมือนกันเลยนะคะ แบ่งครึ่งหนึ่งให้นนท์แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งให้แนนนะคะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็จะมากำหนดก่อนว่าให้ครึ่งหนึ่งของส้มเนี่ย ที่นนท์ได้นะคะ ให้ส้มที่นนท์ได้เนี่ยเป็น x เพราะฉะนั้นส้มที่แนนได้นะคะ ก็จะต้องเป็น x ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาแบ่งครึ่งหนึ่งนะคะ แบ่งเท่ากัน ดังนั้นส้มทั้งหมดที่แม่มีนะคะ ก็คือจะต้องเป็น 2x นั่นเองค่ะ โอเค 2x แล้วก็ ต่อไปนะคะ ถ้าสมมติว่าให้ แอปเปิลที่นนได้เนี่ยเป็น y แนนก็เช่นกันนะคะ ก็จะต้องเท่ากันด้วยเป็น y ดังนั้นแอปเปิลทั้งหมดก็คือจะต้องเป็น 2y นั่นเองค่ะ โอเค แล้วก็เขาก็จะให้มาว่า นนเนี่ยกินส้มไป 8 ผล แล้วก็ ส้มที่เหลืออยู่เนี่ยเป็น 3 เท่าของแอปเปิลที่มี แล้วก็แนนเนี่ยกินแอปเปิลไป 3 ผลทำให้ ส้ม มีจำนวนส้มนะคะเป็น 4 เท่าของแอปเปิลที่เหลืออยู่ของแนนนะคะ โอเค แล้วเขาให้เราหาว่าแม่เดิมเนี่ยแม่มีแอปเปิลทั้งหมดกี่ผลก็คือให้เราหา 2x บวก 2y นะคะ โอเค ก่อนอื่นเราจะมาดูตรงนี้กันก่อนที่นนท์นะคะ เขาบอกว่ากินส้มไป 8 ผล ก็คือ ส้ม โอเค เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ย เขาบอกว่าส้มที่เหลืออยู่เนี่ยเป็น 3 เท่ากินไป 8 ผล เพราะฉะนั้นจากเดิมนะคะ เมื่อกี้เราให้เป็น ส้มเนี่ยเป็น x นะคะ ส้มเป็น x เพราะฉะนั้นกินไปก็จะเหลือเป็น x ลบ8แล้วก็แอปเปิลก็จะเหลือเท่าเดิมนะคะ ก็คือจะเป็น y นะคะ โอเค ต่อไปแนนนะคะ แนนเขาบอกว่ากินแอปเปิลไป 3 ผล แอปเปิลไป 3 ผล y ลบ3นะคะ แล้วก็ส้มเนี่ยก็จะเหลือเท่าเดิมนะคะ โอเค ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นเราก็จะมาตั้งสมการกันนะคะ เขาบอกว่า ส้มที่เหลือตรงนี้นะคะ เป็น 3 เท่าของแอปเปิลที่มี ส้มที่เหลือ ตรงนี้ นี่นะคะ ตรงนี้เราก็จะเหลืออยู่ x ลบ8แล้วก็จะมีค่าเท่ากับ แอปเปิลก็คือเป็น 3 เท่า เพราะฉะนั้นต้องใช้เป็น 3y นะคะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไป มาดูกันที่แนนต่อนะคะ ถ้าแนนเนี่ยก็คือจะเป็น เขาบอกว่า ส้มเนี่ย ส้มตรงนี้เป็น 4 เท่า ส้มเท่ากับ 4 เท่า ของ y ลบ3นะคะ ของแอปเปิลที่เหลืออยู่ โอเค ก็จะได้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาแก้สมการนี้ก่อนนะคะ ก็คือจะได้เป็น x เนี่ยจะมีค่าเป็นคูณแจกแจงเข้าไปนะคะแบบนี้ ก็คือ 4y ลบ12 นั่นเอง โอเค จากนั้นนะคะเรารู้ค่า x ตรงนี้แล้วก็คือจะเป็นค่าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแทนค่าในสมการนี้นะคะ สมการสีเขียวตรงนี้ ก็คือจะได้เป็นx เนี่ยจะเท่ากับ 4y ลบ12 แล้วก็ลบไปอีก 8 นะคะ ลบไปอีก 8 จะเท่ากับ 3y โอเค ตรงนี้ โอเคค่ะ ก็ตรงนี้เนี่ยจะได้เป็น 4y ลบกับ 20 นะคะ จะเท่ากับ 3y หลังนั้นนะคะก็จะย้ายข้างไปลบกันค่ะ ก็คือจะเหลือเป็น y เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 20 นั่นเองนะคะ โอเค ตรงนี้เราจะได้มาแล้วนะคะ ถ้า y เท่ากับ 20 แล้วก็ไปแทนหาค่า x นะคะ แทนค่าในสมการสีส้มตรงนี้ แทนค่าเพื่อหาค่า x โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ ชึบ ก็จะได้เป็น x เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 4 คูณ 20 นะคะ ก็คือจะได้เป็น 80 จากนั้นก็ลบกับ 12 เพราะฉะนั้น x ของเราก็คือจะเป็น 68 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น เขาถามหาว่าเดิมเนี่ยแม่มีแอปเปิลกี่ผล โอเค ตรงนี้ x เท่ากับ 68 นะคะ โอเค ดังนั้นเราก็จะสามารถไปแทนค่าได้เลย ก็คือแอปเปิลก็คือจะต้องเป็น เขาบอกว่า ตรงนี้เนี่ยแอปเปิลนะคะก็คือ 2y โอเค แอปเปิล 2y ก็จะมีค่าเท่ากับ 40 นั่นเองนะคะ 2 คูณวงเล็บ 20 คูณกับ 20 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น 40 ผลนั่นเองนะคะ โอเค โอเคค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบ 40 นะคะ